POCO ยืนยันการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในไทย หลังจากการรอคอยที่ยาวนานผู้ใช้งานจะได้พบกับ POCO F แปด Pro และ F แปด Ultra ที่จะเข้ามาสู่ตลาดไทยในเร็วๆนี้ แต่ที่น่าสนใจคือการเปิดตัวรุ่น F แปด Pro นี้เป็นการยืนยันจาก POCO ว่าจะเปิดตัวรุ่น F แปด Ultra ด้วย และนี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับแฟนๆของ POCO ที่รอคอยอย่างต่อเนื่อง POCO F แปด Pro ได้รับการรับรองจากกสทช ในไทยแล้ว ซึ่งเป็นรุ่นที่มีรหัส สองพันห้าร้อยสิบ ดี พี ซี สี่สิบสี่ จี และนี่เป็นข้อมูลที่น่าตื่นเต้นหลังจากที่ F แปด Ultra ได้ผ่านการรับรองไปแล้วในช่วงปลายเดือนตุลาคมทั้งสองรุ่นนี้จึงพร้อมที่จะเข้ามาสู่ตลาดไทย แต่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นคือการเปิดตัวรุ่น F แปด Ultra ซึ่งคาดว่าจะเป็นการรีแบรนด์จาก Redmi K เก้าสิบ Pro Max ที่เปิดที่เรียบร้อยแล้วในตลาดจีน ซึ่งเป็นการยืนยันว่า POCO ยังคงมีความสัมพันธ์กับ Redmi อย่างใกล้ชิด สำหรับ F แปด Pro ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนว่าจะเป็นการรีแบรนด์จากรุ่นไหน แต่เราสามารถคาดเดาได้ว่าจะเป็นรุ่นที่มีคุณภาพและฟีเจอร์ที่น่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน ข้อมูลนี้เป็นการยืนยันใจแฟนๆของ POCO อีกครั้งว่าการเปิดตัวรุ่นใหม่ๆของ POCO ยังคงต่อเนื่องอยู่ด้วยคุณภาพและราคาที่คุ้มค่าจึงไม่แปลกใจเลยที่ POCO ยังคงมีแฟนๆที่รอคอยอย่างต่อเนื่อง และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้การเปิดตัวรุ่นใหม่ๆของ POCO มักจะมีการตลาดที่น่าสนใจทั้งจากการตั้งราคาและการต้อนรับจากผู้ใช้งานดังนั้นอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับผู้ใช้งานที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนใหม่ๆที่มีคุณภาพและราคาที่คุ้มค่า อย่างไรก็ตาม คุณคิดว่ารุ่นใหม่ๆของ POCO จะตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างไร และคุณคาดหวังอะไรจากรุ่น F แปด Pro และ F แปด Ultra อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะครับ